สวัสดีชาว BlackDesert ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้จะเป็นไกด์สำหรับการทำ quest รังคอกดันโล และก็ม้า tier 10 นะครับ ก็คือม้าคอกดันโลนั่นเอง โดยตัว quest จะต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็รับ quest จุดไหนยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันในคลิปเลย สิ่งที่ต้องมีก็คือม้า tier 9 3 ตัวนะครับอาตัวนาดดีเน่ แล้วก็ดูม หลังจากเรามีม้า 3 ตัวนี้ เราก็สามารถมารับ quest ได้ที่เมลินโดล่าในแผนที่นะครับโดยตัว quest จะชื่อรังคอกดันโล หรือเมล็ดพันธุ์ของคอกดันโลนะครับ หลังจากรับ quest เสร็จก็กดรับความรู้ไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากรับความรู้ทั้งหมดเลยกดรับ quest ที่เมลินโดล่าอีกรอบหนึ่งนะครับ quest จะชื่อรังคอกดันโลเมล็ดพันธุ์คอกดันโลนะครับ ตัวแผนที่ก็จะ mark จุดให้เราไปส่ง quest นะครับ พอมาถึงจุดส่ง quest แล้วจะเจอ NPC ชื่อรอยเท้าคอกดันโลนะครับ เขาจะมี quest 3 อย่างให้เราทำที่ 1 วายุ คนที่ 2 ธรณี และคนที่ 3 เปลวไฟ 3 quest นี้ให้เราเอาม้า tier 9 ทั้ง 3 ตัวมาให้เขาดูนะครับ พอเราให้ม้าทั้ง 3 ตัวเขาดูครบนะครับ เสร็จภารกิจเราจะได้รับเมฆแห่งคอกดันโล ได้เมฆแห่งคอกดันโลมาก็คลิกขวา เท่านี้เราก็จะได้รังคอกดันโลมาไว้ใช้งานแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นวิธีใช้งานรังคอกดันโล วิธีใช้งานรังคอกดันโล ตัวละครนั้นจะต้องถือรังคอกดันโลไว้นะครับ กดคลิกขวาที่ปุ่มเรียกม้า และจะมี UI ขึ้นตามคลิปเลย ใส่ม้าได้สูงสุด 5 ตัว และหากเราต้องการเรียกม้าตัวไหนก็ให้คลิกปุ่มที่ม้าตัวนั้นนะครับ หรือจะกดเป็นตัวเลขก็ได้ตามตัวเลข 1-5 วิธีการเก็บม้าเข้ารังคอกดันโลก็ให้คลิกซ้ายที่ม้าตัวที่เราต้องการจะเก็บนะครับ พอทำ quest รังคอกดันโลเสร็จให้กลับมาหาที่เมลินโดล่าจะมี quest รังคอกดันโลความสัมพันธ์ใหม่ขึ้นมา หลังจากรับ quest ที่เมลินโดล่าเสร็จกดคุยไปเรื่อยๆ ก็จะได้รับม้าคอกดันโลหรือม้า tier 10 มาใช้นะครับ โดยความสามารถของม้า tier 10 จะสามารถใช้ความสามารถทั้งหมดของม้า tier 9 ได้นะครับแต่ม้า tier 10 ที่อยู่ในร่างดูมไม่สามารถให้คนซ้อนได้นะครับ วิธีใช้งานหากวิ่งอยู่บนพื้นก็จะกลายเป็นดูม หากกระโดดก็จะกลายเป็นอาตัวนาด แล้วก็ถ้าเกิดลงน้ำก็จะกลายเป็นดีเน่ครับ
The answer to the north star 여기에 Turn to the other side 끌려오는 숨결 Every time couldn't try 아무도 없는 웅크
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปไกด์เควสรังคอกดันโลและเควสม้าคอกดันโล หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดคอมเมนต์แนะนำได้นะครับ และหากชอบคลิปเกี่ยวกับเกม BlackDesert ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ และคลิปหน้าจะเป็นอะไรไว้เจอกันใหม่ วันนี้สวัสดีครับ
Finally I got to the answer to the north star 여기에.